สวัสดีค่ะมื้อนี้กะภูเขาน้ำแข็งก็ได้ตักออกเป็นกองเป็นกองเรียบร้อยเด็กน้อยนักเรียนนะคะเด็กน้อยอนุบาลเอาเด็กน้อยประถมครูพาย่างออกกำลังกายนะคะ เห็นบ่คะ มาเป็นกลุ่มๆนี่ค่ะ เป็นกลุ่มๆครูพา มาเห็นบ่คะ หนาวแค่ใดเขาก็ต้องพากันออกมานะคะ นี่คือหนึ่งวิถีชีวิต ตอนนี้ นี่เด็กน้อยกำลังย่างค่ะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็สิมีครูดูแลอยู่กลุ่มละสองคนนะคะ เห็นบ่คะ เขาจะมีชุดกันหนาว เป็นชุดคือจังชุดหมีนะคะ เป็นกันหนาวกันเปียกได้พร้อมนะคะ ชุดข้างมันจะมีชุดข้างในเลยนี่คือชุดข้างนอกนะคะ นี่คือชุดใส่ออกมาหิมะ เนี่ยมันสิเป็นกันฝนได้ กันหนาวได้ กันหิมะได้นะคะสิบ่เปียกเข้าไปในโตเฮานะคะ เพราะข้างในเขาก็สิใส่ชุดปกติอยู่แล้วอันบ่ล่ะแล้วข้างนอกก็ใส่ชุดแบบนี้แหละ ทับเข้าไปอีกทีหนึงเป็นคือจังชุดหมีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หิมะก็ได้ถือแบ่งออกเป็นกองๆ เมื่อกี้นี้ไม่ได้เปิดกล้องบ่ทันนะคะ เพราะว่าว่าจะให้เบิ่งรถตักหิมะออกไปทิมนะคะ มันสิมีไอ้ตัวตักอยู่ทางข้างตักแล้วมันก็สิ เอาใส่ในรถเอง รถคันเดียว บริหารงานเองอิหยังเองนะคะ เนี่ยเห็นไหมตอนมื้อนี้ก็ดีขึ้น เห็นถนนแล้วแต่ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็จะไปรถเมล์นี่แหละ เพราะว่า มื้อนี้ตื่นสายอิหยังก็บ่ได้กินห่อข้าวก็บ่มีนะคะ ต้องอาศัยมาม่าที่ตู้ที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าตอนแรกครูว่ายิ้ม แม่น้อยก็กะว่าสิไปประมาณ10 โมง11อัน10 โมงครึ่ง ตื่นขึ้นมาว่าสิตื่น2 โมงเช้า7 โมง 40ครูส่งข้อความมาพวกเธอต้องมาโรงเรียนกันเวลาปกติฉันแหกขี้หูขี้ตา ปลุกพ่อใหญ่บัดนี้ ว่าสิตีกินพากันนอนตื่นสายแน่ซั่นนะมื้อนี้ หิมะก็ได้เป็นปล่องเป็นปล่องเป็นช่องเป็นช่องแล้วนะคะ บางหม่องก็ถูกตัดออกไป ตักออกไปทิ่มแน่แล้ว ก็เลยมื้อนี้ก็ เริ่มเห็นภูเขาหิมะกันนะคะด้านข้าง ตักเขาก็แบ่งไว้เป็นกองๆแล้วก็มีการตักทิ้งนะคะ รถกำลังตักอยู่หน้าบ้านแม่น้อยแม่น้อยเปิดกล้องบ่ทันอยู่แล้วเมื่อกี้ นะให้เบิ่งว่าเนี่ยบรรยากาศหลังจากนั้นแล้ว วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่า-17นะคะ ในรถ-17 องศานะคะ วันพฤหัสที่ 14 มกราคม 2559 เริ่มมองเห็นว่าหิมะเป็นกองไผกองมันเมื่อวานนี้ยังแบบว่าอึมครึมอยู่ ถามว่าถ้าถนนแบบนี้พ่อใหญ่ไปส่งได้บ่ได้ค่ะ แต่ว่ามีเวน บัตรรถเมล์แล้วมื้อนี้ก็จะไปรถเมล์เพราะว่า ก็บ่อยากอันนั้นเล่าแล้วว่าฉันไปส่งก็ได้โอ้บ่เป็นหยังมีรถเมล์แล้วซื้อตั๋วรถเมล์แล้วเดี๋ยวถนนดีกว่านี้เขาไปส่งก็ได้ฉันก็ขี้คร้านมานั่งท่ารถเมล์คือกัน มื้ออื่น อาจสิกลับเองอยู่แล้วล่ะเพราะว่าแม่น้อยว่า อยากแวะกินชูชีมื้ออื่นเบิ่งก่อนถ้าสภาพท้องดีสิแวะร้านชูชิกินชูชิบุฟเฟ่ต์เพราะว่ามันทันอยู่เพราะว่ามันเลิกบ่ายโมงนั่งรถเข้ามาในเมืองก็น่าจะอย่างเต็มที่ก็บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ถึงป้ายรถเมล์แล้วเดี๋ยวแม่น้อยก็ขอลงนะคะ รถไฟมาพอดี วันนี้กระท่อนกระแท่นมาน้องมาแนง ตื่นสายสมองบ่สั่งงาน
Ja.
Ja, kan stanna här.
Efter
Ja, hej då.
Hej då.
Jag ska vänta inne först. เออ Ja, hej då. Hej då. ตึกนี้แต่ก่อนเป็นโรงพยาบาลเก่านะคะ เป็นโรงพยาบาลเริ่มแรกเลยนะคะ ในซานวิเคนในเมืองที่แม่น้อยอยู่ บัดนี้เขาก็มาพัฒนาเป็นตึกเฮ็ดงานของบริษัทซานวิก โรงงาน เป็นตึกเฮ็ดงานเกี่ยวกับการบัญชาการบริหาร ตึกบริหารว่าซั่นเถาะไป เป็นบางส่วนนะคะ ฝั่งนั้นก็เป็นโรงพยาบาลนะคะ เป็นตึกเก่าๆ สีเหลืองๆ เขาก็มาพัฒนาปรับปรุงขึ้นให้กลายเป็นสำนักงานนะคะ จากที่ว่าเป็นโรงพยาบาล ส่วนด้านหลังพู้นเห็นยอดแหลมๆ มันสิเป็นเหมือนสถานที่จัดงานเก่าแก่ประมาณ 100 กว่าปี มันบ่ กล้องโทรศัพท์แม่น้อยมันซูมบ่ได้เนาะค่ะ หมู่แม่น้อยย่างมาแล้วผู้หนึ่งพู้นนะ พม่า เฮาสิเข้าไปถ่าทางในก่อน เพราะว่าหมู่ก็อยู่ข้างในนะคะ มันหนาวค่ะข้างนอก เราไปถ่าข้างในดีกว่า ก็เห็นหิมะเป็นกองๆ แบ่งเป็นพักๆ เป็นส่วนๆ ไผส่วนมันแล้วนะคะ เห็นบ่ ท้องฟ้าก็เริ่มแจ่มใส แต่ว่า -18 นะคะ ตอนนี้ -18 องศา ถามว่าถนนเริ่มดีขึ้น แต่ว่าก็บ่ให้พ่อใหญ่ไปส่งเนาะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ